ความฝันในเรื่องของการเดินทางโดยทางรถไฟของหลายคนเนี่ยมันมีจุดเริ่มต้นที่นั่นนะครับและผมไม่ต้องการให้มันจบลงที่นั่นด้วย
มันต้องถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องมองเรื่องขนส่งอ่ะมันเป็นเรื่องสำหรับทุกคนจริงๆ
ขบวนที่ 31 กรุงเทพปลายทางชุมทางแก่งคอย เที่ยวกำหนดเวลา 17 นาฬิกา จอดเทียบขบวนในชานชาลาที่ 8 ขอบคุณค่ะ
แต่แรกเริ่มเนี่ยนะครับพื้นที่ทางฝั่งตะวันออกของพระนครคือกรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยมันจะเป็นที่โล่งนะที่ราบเป็นทุ่งนะครับไม่มีผู้คนอยู่อาศัย ส่วนหนึ่งของทุ่งที่ประชิดอยู่กับชานพระนครในสมัยนั้นก็คือบริเวณ คลองผดุงกรุงเกษมเนี่ยก็คือทุ่งที่เรียกว่าทุ่งบัวลำพองเขาก็เชื่อกันว่าเป็นต้นกำเนิดของชื่อสถานที่บริเวณนั้นที่จะเรียกกันว่าหัวลำโพงในเวลาต่อมา ทีนี้เนี่ยเมื่อประมาณทศวรรษ 2430 ก็คือสมัยรัชกาลที่5เนี่ย สยามก็ตัดสินใจในการสร้างระบบรถไฟเพื่อที่จะขนส่งสมัยใหม่ในการเชื่อมโยงเอาหัวเมืองกับพระนครเนี่ยเข้าด้วยกันเพราะว่าในขณะนั้นเนี่ยก็ทราบกันดีในทางประวัติศาสตร์ว่าโลกเนี่ยมันหมุนไปแล้วใช่ไหมฮะสยามก็ต้องก้าวให้ทันโลกในเรื่องของทั้งการค้าเศรษฐกิจสังคม
กรุงเทพปลายทางชุมทาง
ถ้ามองในแง่ของคุณค่านั่นก็คือ 1. คุณค่าทางด้านศิลปกรรม สถาปัตยกรรม คือการเอาศิลปะกรีกโรมันเนี่ยกลับมาปรับปรุงแล้วก็ใช้กับอาคารสมัยใหม่ ในขณะเดียวกันลูกผสมของสถานีกรุงเทพก็คือการใช้รูปแบบศิลปะที่เกิดจากการปฏิวัติอุตสาหกรรมสมัยใหม่ คือโครงสร้าง ครึ่งวงกลมขนาดใหญ่ที่เราจะเรียกกันว่าโวลต์นะครับทำจากเหล็กกล้าแล้วก็มุงด้วยหลังคาพร้อมทั้งกระจกสี คุณค่าด้านที่2ครับมันจะเป็นคุณค่าที่ตัวหลักฐาน สถาปัตยกรรมตัวนี้เป็นหมุดหมายทางประวัติศาสตร์เป็นจุดริเริ่มการปักหมุด การสร้างทางรถไฟหลวงสายแรกในสยามซึ่งจะทำให้เกิดการพัฒนาทางรถไฟสายอื่นๆต่อมา2คุณค่าที่ผมได้กล่าวมามันสืบเนื่องมายังคุณค่าด้านที่3ก็คือการรับใช้เป็นสถานีรถไฟเพื่อขนส่งให้กับประชาชนอย่างเท่าเทียมกันจนถึงปัจจุบัน
3 นาทีจะได้เวลาขบวนรถด่วนขบวนที่ 83 กรุงเทพปลายทางตรัง จอดเทียบขบวนอยู่ในชานชาลาที่ 1 ออกจากสถานีกรุงเทพขอบคุณค่ะ
จะ20 ปีแล้ว ค้าขายมาก็อาศัยนี่แหละอาศัยรถไฟที่เข้ามานี่แหละสะดวกสบาย ลดค่าใช้จ่ายเยอะแล้วก็คนก็ใกล้
มันก็ผูกพันอยู่นะพูดถึงอ่ะป้าอยู่มาอยู่กรุงเทพมาเนาะ30 กว่าปีแล้วพูดถึงอ่ะ ถ้าพูดถึงมันเป็นอย่างอื่นนะ มันก็ใจหายเหมือนกันล่ะ
ชีวิตปากท้องเป็นอีกเรื่องใหญ่ถ้าหากว่าสถานีหัวลำโพงจะเปลี่ยนไป
จะไม่ให้รถไฟนั้นมาวิ่งที่เข้ามาในหัวลำโพงอีกแล้ว
ภายในสิ้นปี 64 จะยุติบทบาทการเป็นสถานีรถไฟ โดยจะปรับเปลี่ยนเป็นพื้นที่ Mixed Use
ที่นี่นะคะกำลังจะถูกปิดลงในไม่ช้านี้ค่ะ
มันมีแผนอยู่แล้วไงครับว่าจะลดบทบาทมันลง คืออันนี้เข้าใจได้เพราะมันสร้างสถานีกลางบางซื่อแล้วอ่ะยังไงก็ต้องไปใช้ที่ตัวใหญ่ เพียงแต่ว่าข่าวที่มันออกมาเนี่ย พอบอกจะปิดหัวลำโพงหรือขบวนรถไฟน้อยลงเนี่ยไอตัวแผนตรงนี้ต่างหากแหละที่เราไม่เคยเห็น เราเข้าใจว่าพอเรามีสถานีกลางบางซื่อแล้วเนี่ยต่อไปมันคงจะมีขบวนรถดีๆมากขึ้นมีความถี่ในการใช้งานมากขึ้นแต่ความจำเป็นของสถานีรถไฟกรุงเทพมันก็ยังมีอยู่ไม่ใช่มันไม่มี
มีผู้โดยสารเรียบร้อยแล้วโปรดนำสัมภาระขึ้นสู่ขบวนรถได้ในชานชาลาที่ 8 ขณะนี้ขบวน
เขาบอกว่าเขาจะไม่ให้มีรถเข้ามานี่เราแบบเราเครียดเลย อย่างเรามีภาระอย่างเงี้ยถ้าลงมาซื้อแล้วไปเนี่ยมันลำบากเราขนไม่ไหว มันทุกคนเนี่ยที่เข้ามาซื้อไอ้เจ้าซื้อดอกไม้ซื้อของในตลาดข้างในเนี่ยนะมันจะต้องส่งผลกระทบทุกคนไป ถ้ายังอยู่นี่เราก็ยังมีความสุขปกติชีวิตเรา ช่วยเราเยอะ แล้วขนก็ใกล้อะไรก็ใกล้สะดวกสบายมาถึงนี่ มันเหมือนคนในครอบครัวเราแบบทำให้เราสบายขึ้นเยอะ ช่วยเหลือเราเยอะแต่ถ้าไปโน่นนะหมดติดไปไม่ไหว ป้าต้องยอม เขาพัฒนาเข้าใจเขาพัฒนา วัตถุอะไรเนี่ยเขาพัฒนาให้ดีขึ้นให้สวยขึ้นอะไรขึ้น ก็โอเคอะไม่ได้ว่า แต่ประชาชนเนี่ย ทางคมนาคมประชาชนเนี่ยลำบาก สัญจรลำบากต้องมาต่อหลายขั้นหลายตอน
ทุกคนมักจะพูดถึงการพัฒนาคือการสร้าง ทุกคนจะพูดถึงการสร้างอาคารนู่นนี่นั่นให้เห็นว่านี่คือการสร้างเรียกว่าพัฒนา คำถามต่อเราจะสร้างอะไร สร้างแบบไหนสร้างยังไง ทำไมเราต้องสร้าง นี่คือคำถามที่ยังไม่มีคำตอบ มันยากนะครับเพราะว่าพอมันประกาศตู้มออกมาพูดพื้นที่ประมาณ100 ไร่เนี่ยในการที่จะทำแผนแม่บทตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยเราจะเก็บอะไรเราจะรักษาอะไรเราจะสร้างอะไรเพราะอะไรยังไงมันไม่ได้จบแค่100 ไร่นะ มันคือทั้งเวิ้งเลยนะครับเราจะพัฒนาเฉพาะ100 ไร่แล้วเราไม่สนใจคนอื่นไม่ได้ หรือว่าเราคิดว่ามันคือสิทธิ์ของเราในการพัฒนาที่ดินคนอื่นช่างมัน ถ้าสมมติว่ามันเป็นที่ของเอกชนจริงๆอ่ะคุณทำได้ใช่ไหมครับแต่ตรงนี้มันคือพื้นที่ของรัฐ แล้วมันยังมีผลกับประชาชนอยู่ สิ่งที่มันจะตอบคำถามก็คือว่าเราจะอนุรักษ์อะไรเราจะพัฒนาอะไรมันจะกลับไปที่จุดเริ่มต้นเลยว่าแล้วหัวลำโพงหรือสถานีรถไฟกรุงเทพ มันมีคุณงามความดีอะไรที่เราจะต้องรักษาและต่อยอด มันคงไม่ได้พูดแค่อาคารอย่างเดียวเพราะตัวมันเองคือพื้นที่สำหรับคนไทยมาใช้งานเราเคยถามไหมครับว่าถ้าวันหนึ่งเขาไม่ได้ใช้แล้วเขาจะต้องมันก็กลับไปเรื่องเดิมครับว่าค่าใช้จ่ายทรัพยากรที่เราต้องทุ่มลงไปในการที่จะต้องเปลี่ยนแปลงการใช้งานอย่างเงี้ยจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งเนี่ยเราจะทำยังไงต่อแล้วเราก็จะมองว่าโอเคเรายังมีบางส่วนให้คุณอยู่นะแต่บางส่วนเราก็จะพัฒนาเอาไปต่อยอดโน่นนี่นั่นอะไรมันก็เกิดคำถามว่าเอ๊ะถ้าสมมติว่าเราไม่เป็นห้างไม่เป็นคอนโดเราเป็นอย่างอื่นได้ไหม อย่างที่ต่างประเทศหลายๆที่ที่หลายๆเวทีก็จะพูดถึงใช่ไหมครับว่ามันเป็นทั้งสถานีรถไฟนะครับมันเป็นทั้งแบบพื้นที่คุยกันสวนสาธารณะมิวเซียมอะไรก็ว่ากันไปครับคือทุกอย่างมันอยู่ด้วยตัวมันเองได้เพียงแต่ว่าเราจะเปิดแพลตฟอร์มหรือพื้นที่ตรงนี้ให้ผู้ที่มีความรู้ความสามารถหรือคนที่สนใจอ่ะได้มาคุยกันแล้วบอกโอเคเราจะตกลงไปด้วยกันได้แค่ไหนตรงนี้แหละคือประเด็น คนทำแผนกับผู้ที่จะใช้งานในอนาคตได้มีโอกาสคุยกันแค่ไหน หรือเป็นเพราะว่าผู้มีอำนาจคือเป็นเจ้าของแล้วบอกว่าฉันจะทำอะไรก็มันก็ได้แต่เผอิญว่าสิ่งที่เขากำลังจะทำมันมีผลกระทบไหมครับ
การให้มีขบวนรถไฟรับส่งผู้โดยสารที่สถานีรถไฟกรุงเทพหรือหัวลำโพง ควรมีอยู่ต่อไป โดยให้มีขบวนรถไฟชานเมืองทุกสาย และรถบริการเชิงสังคม PSO ทางไกล อย่างน้อยเส้นทางละ1ขบวนที่มีต้นทางและปลายทางอยู่ที่สถานีรถไฟกรุงเทพ เพื่อเป็นการบริการขนส่งสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานของรัฐ ที่รองรับประชาชนจำนวนมากจากทั่วทุกภูมิภาค
การรับใช้ประชาชนอย่างเท่าเทียมของสถานีกรุงเทพเนี่ยมันก็คล้ายคลึงกันกับพื้นที่สาธารณะอื่นๆนะครับเหมือนกับป้ายรถเมล์ เหมือนกับลานโล่งกลางเมืองอะไรพวกนี้นะครับมันเป็นพื้นที่สาธารณะอย่างแท้จริงเพราะว่าผู้คนสามารถเข้าถึงได้โดยไม่ต้องทำเรื่องขออนุมัติขออนุญาตหรือแม้แต่ว่าถ้าเป็นผู้โดยสารที่จะต้องโดยสารทางรถไฟเนี่ยเขาก็มีสิทธิ์ที่จะเข้ามาใช้บริการในสถานที่แห่งนี้เหมือนกันไม่ว่าจะขึ้นรถไฟชั้น1ชั้น2ชั้น3คุณก็ต้องลงรถที่ด้านหน้าสถานีเดินเข้ามาสถานีแล้วก็หิ้วกระเป๋าไปขึ้นรถไฟที่ชานชาลาเหมือนกัน การมีอยู่ของพื้นที่สาธารณะมันเป็นตัวบ่งบอกสถานะหรือบทบาทความเป็นประชาธิปไตยในประเทศนั้นๆนะฮะดังนั้นเนี่ยถ้าประเทศไหนมีพื้นที่สาธารณะเพียงพอและสะดวกสบายให้ผู้คนประชาชนเข้ามาใช้สอยได้อย่างเท่าเทียมเนี่ยมันก็บ่งบอกความเป็นประชาธิปไตยในประเทศนั้นอย่างกรณีของสถานีกรุงเทพเนี่ยถ้าเกิดเราเห็นว่ามันถูกคุกคามโดยแนวนโยบายที่พยายามจะลดบทบาทความสำคัญในการรับใช้ประชาชนเนี่ยเราก็คงจะพอคิดได้ว่า background หรือว่าภาพที่มันฉายออกมามันคือเรื่องอะไร
ถ้าถามผมอยากเห็นอะไรผมบอกว่าสถานีรถไฟกรุงเทพควรจะเป็นสถานีรถไฟเหมือนเดิมแล้วก็ไปเพิ่มเติมฟังก์ชันหรือกิจกรรมที่มันตอบสนองคนปัจจุบันแล้วสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตซึ่งตรงนี้มันคือปลายเปิดนะครับที่ผมอยากให้เกิดการพูดคุยและการทำงานระหว่างกระทรวงคมนาคมการรถไฟแห่งประเทศไทยกรมขนส่งทางรางแล้วก็ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียที่อยากจะเข้ามาช่วยเขา นี่ต่างหากล่ะที่มันเป็นประเด็นที่สังคมไทยควรจะคุยกัน
โปรดทราบท่านที่มารอรับญาติทั้งสองท่านที่เดินทางมากับขบวนรถธรรมดาขบวนที่ 282 จากกบินทร์บุรีโปรดเข้าไปรอรับได้ที่ชานชาลาที่ 8 ขณะนี้ขบวนรถธรรมดาขบวนที่ 282 จากกบินทร์บุรีกำลังเข้าสู่สถานีกบินทร์บุรีปลายทางที่ 8 ค่ะ